จริงหรือเปล่าที่เราไม่ต้องกลัวยุงกัดในวันนี้ เพราะนี่คือวันที่ สิบห้า กันยายน คือทำไมเราต้องเล่นมุกนี้กันนะ ย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วบ้านเรามีผลิตภัณฑ์กันยุงแบบจุดกับแบบฉีดเท่านั้น กยสิบห้า ถือเป็นแบรนด์แรกที่บุกเบิกตลาดโลชั่นกันยุงก็คือแบบทา หลายคนอาจจะคิดว่ากยสิบห้า ย่อมาจาก สิบห้า กันยายน แต่จริงๆแล้วที่มาของมันเนี่ยต้องแบ่งออกเป็น สอง เรื่อง เรื่องแรกเนี่ยกยมาจากเจ้าของผลิตภัณฑ์นี้เขาคิดค้นยากันยุงได้ในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วกยมันไปพ้องกับคำว่ากันยุงพอดี ส่วนเรื่องที่ สอง คือตัวเลข สิบห้าเนี่ยมันมาจากตอนแรกเจ้าของเขาอยากให้ยากันยุงตัวนี้กันยุงได้ สิบห้า ชั่วโมง แต่ตอนหลังเขาคิดว่า สิบห้า ชั่วโมงนานไปเลยลดเหลือ เจ็ด ชั่วโมง แต่การออกเสียงกยสิบห้า มันโอเคกว่ากยเจ็ด สรุปแล้วก็คือกยสิบห้า ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับวันกันยุงแห่งชาติเลย แต่มันก็มีเรื่องน่าสนใจคือช่วงเดือนกันยายนจะเป็นช่วงที่กยสิบห้า ขายดีมากๆ เพราะมันคือหน้าฝนไข้เลือดออกระบาดหนัก มันก็เลยเป็นช่วงที่คนหันมาซื้อยากันยุงกันเยอะ ส่วนกยสิบห้า แม้ว่าจะขายมาแล้ว สี่สิบ ปี แล้วตอนนี้ก็มีคู่แข่งเพิ่มขึ้นเต็มไปหมด แต่ด้วยความแข็งแกร่งของชื่อแบรนด์เขาก็เลยสามารถครองส่วนแบ่งการตลาดเป็น top สาม ต่อไปได้ เดินห้างอย่างมีความรู้กับ Bizview Plaza.